กรี๊ดสนั่นมากเลยต่ายชุติมาพูดเองครั้งแรกที่บอกเลิกในวันนั้นฉันไม่ได้ตั้งใจ หลังจากกรณีที่ต่ายชุติมาได้กลับไป unfollow ทิมพิธาอีกครั้ง อีกครั้งหลังจากเคย unfollow ไปแล้วแต่ตอนตอนที่หย่ากัน ล่าสุดทิมพิธานั้นก็เคลื่อนไหวท่ามกลางไอจีภรรยาอดีตภรรยาเก่าต่ายชุติมาครั้งแรกโดยมีการกด follow ไอ จี ของต่าย หลังจากก่อนหน้านี้เขาไม่เคย unfollow เลยสักครั้ง แต่งานนี้ก็บอกเลยว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดทำเอาแฟนๆกรี๊ดอีกครั้ง หลังจากต่ายชุติมาได้ออกมาไลฟ์สดขายของ แต่กลับร้องเพลงที่มีช่วงหนึ่งที่ร้องว่าที่บอกเลิกในวันนั้นฉันไม่ได้ตั้งใจ ทำให้แฟนๆลุ้นว่า เอ๊ะ แม่ตั้งใจจะบอกใครไหม และพร้อมกับยังส่งที่เปิดเพลงนั่นเองสายสายลมที่พิมพ์ที่พิธาตั้งแต่งให้แม่ท่ามกลางไลฟ์สดอีกด้วย งานนี้ไม่รู้ว่าจะมีโอกาส return กัน